พี่ถูกอำแล้วครับ พวกเรารายการอำเอาฮา
พี่ไม่ถือสา
โอ้โหใจดี
ถ้าเร็วกว่าลูกปืนกู มึงเอาไปแดก
เมื่อการอำเป็นแค่เรื่องตลก
ตัวเองโทรมาแต่เช้ามีอะไรเนี่ย
ตัวเอง เขาท้อง
มึงไปโดนอะไรมาวะ เฮ้ย ยุงกัดไปไอ้ยิ้ม โดนฟันมาดิ
พบกับยุทธการนิ่งเป็นหลับขยับเป็นอำของพวกเขา ทีมงานรายการอำเอาฮา
มึงจะเอาไงต่อวะไอ้เต๋อทั้งยากุซ่า ทั้งตำรวจ อำก็มาท้องอีก
กูก็ต้องไปหาอำก่อนนะดิ ตัวเองอย่าทำแท้งนะ
นี่ เลิกแกล้งอำเรื่องยากุซ่าบ้าบอได้ละ จะไปไหนก็ไปเลย
เจ้าที่ตำรวจบุกทลายคลินิกทำแท้ง นอกจากนี้เจ้าที่ตำรวจยังพบเห็นหญิงสาวคนหนึ่งที่เสียชีวิต
บันทึกกรรมเดอะซีรีส์คนชอบอำ อำแบบที่สอง
ตัวเองโทรมาแต่เช้ามีอะไรเนี่ย
เขาท้อง
มึงจะเอาไงต่อวะไอ้เต๋อทั้งยากุซ่า ทั้งตำรวจ
บันทึกกรรมเดอะซีรีส์เสาร์นี้ คนชอบอำ อำแบบที่สอง